เอาเนาะพี่น้องกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะซึ่งสำหรับคลิปนี้บ่าวพรกาสีมาอัปเดตเฮือนซานของน้องเบยและก็อัปเดต การเป็นไปของน้องเบยเนาะพี่น้องว่าเป็นจังใดปัจจุบันนี้เนาะซึ่งบ่าวพรกา ได้เห็นทางช่องบ่าวสัญญาเนาะที่อัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับน้องเบยว่าเปลี่ยนไปแล้วเนาะ ซึ่งเปิดภาพมากาเห็นทาง แม่พ่อน้องเบยสบายดี
สบายดี
พากันมาทางใดเนาะ
มาแต่ฉาป่า
ไปแต่สาป่า
โอ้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  สะป่าเนาะ
โดย
เอาเนาะพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปทางตารางเฮือนเพิ่นก่อนเนาะ สิได้ไปสอบถามเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆอะไรเนาะพี่น้อง บ่าวพรเชื่อว่า FC หลายๆท่านก็น่าจะเบิ่งจากช่องบ่าวสัญญาแล้วละ ว่าเรื่องราวเป็นจังใด ทางพ่อกับแม่เพิ่นก็มาแต่สะป่า ซึ่งมื้อนี้ก็ ทางสร้างเพิ่นยกเลิกบ่หรือว่าเพิ่นหยุดน่าจะเพิ่นหยุดเนาะ อีกอย่างเฮือนก็ทางผู้ใจดีก็เพิ่นก็บ่ได้ปะไปสิดอกเนาะพี่น้องเพิ่นก็จะมุงให้อยู่มุงแล้วก็เฮ็ดบันไดพอได้ซ้ำเฮือนไอ้แก้วอิหยังประมาณนี้ เนาะ ส่วนห้องน้ำนี่ บ่ฮู้ว่าสิเป็นจังใดต่อเนาะพี่น้อง มื้อนี้สร้างเพิ่นหยุด ลูกติ่งก็มาเรียบร้อยเลย
โดย
เอานั่งก่อนแม่น้องเบอร์สิสอบถาม เพิ่นไปทางใดแล้ว เพิ่นบ่อยู่บ่ ไปได้จักมื้อเลย
ไปวานนี้เนาะพ่อ
ไปวานนี่บ่
ไปวานนี้
เพิ่นพารถอีแตนปีนซะบ่
แม่น
จักไปปีนอยู่ไสเนาะ
จัก เอาไปช่องมือฮะ
เอาไปเอารถไทยไปสองมือ
โดย แต่มือมาเจ้าเห็นมือนั้นแหละ
สงสัย ขับไวบ่จังเนาะ
จัก
น่าจะขับไวหั่นแหละนะพี่น้อง เพิ่นบ่ได้อยู่บ้านจักมื้อแหละ
ไป
น้องเบยฮะ
คืนนี้ก็มาหน่อยนึงแล้วไปต่อ
ไปต่อ
โดย
โอ้โอ้โอ้ มันยังอ่ะนะ
นี่ เจาะทิมหมดไอ้ฉัน
ไฟโซลาร์เซลล์
โดย แม่ว่า มีผู้ปะดินดอนทอนหญ้าปะนาห้องนาห่างหาไปไตอยู่พุ่นลูกเอ้ยเจาะทิมมึง ไอ้ช่างก็บ่ได้ค้างนะลูก บ่ได้มีช่าง คือแม่นี่อยากได้ช่างก็อยากได้แม่ก็ได้ เอาจะเฮ็ดเลยเลยลูกบ่เอาใจใส่ให้ แล้วเฮาก็อยู่
แสดงว่าโทรศัพท์สองเครื่องน่ะมุ่นเบิดแล้วบ่
มุนมาแล้วมุนมาแล้ว โทรศัพท์น้อยคอยหังก็เช็ดเรางัดโทรศัพท์พอเขาก็หมด
เซ็ต โอ้
โคมก็หมด
อืม
โคมอันเฮาการเครียดการอันนั้นน่ะช่องหัว
จักไปเฮ็ดได้เนาะ
มันไปเฮ็ด
อืม
รถก็มุนลูก
อันนี้ก็จักไปม้างได้เนาะ
จ้า
จักมันเฮ็ดนั่นแหละ
หรือว่าไปต่อเสียบ อันน่ะเอาแบตมันไปเฮ็ดหัวโคมหรือว่าไปสากโทรศัพท์บ่
เด้เราใช้ตู้หั่นเด้
โอ
เด้ตู้แม่เชื่องเอาไว้หั่นเด้
้ แสดงว่าม้างไปใส่ตู้นั่นนี่เนาะ
โดย เมื่อยว่าขอก็ได้ แล้วแม่หันอยากได้ยันแต่ลูกบ่ได้มาแม่นมาแม่เช คือหาว่ามาแม่นแม่สิญาติมูลญาติมังแม่มาเยาะญาติพอคือกันลูกเอ้ยเฮ็ดเอา
อืมอืมอืม
ไผใดก็เจ้าได้เองพ่อแม่หันมือใดละแม่สิเฒ่าแล้ว
อืม
แม่บอกแล้ว แล้วเราอะเราบ่ได้คิดบ่คิดอยากได้
และทางเจ้าสิเอาจั่งใดต่อซะบัดนี้
สิมีช่างลูกบ่มีแนวต่อได้
บ่หมายถึงว่าสิดำเนินการจั่งใด
ทำอันนั้นก็ให้มาเจ้าท้ายมาคอยช่องผู้เมียในท้ายเอาลูกเอ้ยแม่ก็บ่ได้หาย
โอ้ ซึ่ง FC หลายๆท่านก็แบบนี้เห็นคอมเมนต์ดอกเพิ่นก็ว่า
พ่อก็บ่ได้หาย โดย คือเฮาว่าไว้ช่างก็คอยบ่มี
ยกให้เจ้าเลยเฮือนหลังนี้ก็ได้เพิ่นว่า
โดย นับแต่ประหมนับแต่แพปูแพนอนบ่มี
อืม
มาคอยช่องผู้เมียคือลาวลูกคำผ้าเนาะมันสิมีช่าง
อืมอืม
คือคอยก็ลูกคำผ้าพ่อก็แม่บ่มีแม่ก็บ่มี
อืม
สิมาพึ่งลูกลูกก็เฮ็ดใส่แบบนี้
อืม เมื่อยแล้วเนาะ
มาว่าวานนี้มัดมือแม่ไม่ได้กินข้าว
เออ อืมอืม
แม่บอกพ่อบอกกับมันบ่พัง
อืม
ไป ก็คืนมาว่ากลางเว้นมันไป เขาจะลงเพชรลงลายมันมาหาลงมันมาเบิ่งว่าหน้านี่นะ
อืม
มันมาเบิ่งอีก หันหาถามแล้วนั่นว่า คนโฉดมาไปแล้วว่าฮะ โอ้ยโฉดก็มันเลือโฉดแล้วลูกเอ้ย
โทรศัพท์มาสองเครื่องเลยเนาะ
ช่องเครื่องหมดเลย
เออ
เราเฮ็ดจนมุน หันว่าคือลูกเนาะกัญญาก็บอกคือมื้อนี้บ่อื่นแห่งกว่าเก่า
อืมก็คือทาง
บอกคือบ่อื่นบ่ฮือแห่งกว่าเก่า
เออยิ่งบอกยิ่งอันนั้นเนาะ
โดยแต่มาคอยในบอกถึกแล้วมันว่าบ่ถึก
อืม
ว่าแต่แม่นี่บ่ดีพ่อนี่บ่ดี
อืม
อันนี้รถรางคือกัน แล้วว่า มาแม่นรถเขาชื่อให้มาเจ้ารถเขาชื่อให้คอยแล้วว่าคอยจะไปกะเลอก็อย่า
อืม
บ่ต้องห่วงแล้วว่า
แต่ว่าแต่คำนี้เนาะ
ตายนะชายกระทิมนะฮันแล้วว่า
อืมอืม
แม่พัดเอาไว้ไทยนะมีผู้ปะนะเหือนะหาง
เอาไว้เห็นนะ
ก็สิพาลูกเฮ็ด แล้วเราบ่ได้พังแม่ก็พอ เพราะมันเป็นไปมาแบบนี้เลยจักสิเฮ็ดนั่นเลย
อืม
แม่ก็อุกว่า
ก็คือ
แล้วมันเว้าแล้วได้ลูกเราว่าแบบนี้ ไอ้ช่างไอ้ช่างก็กูบ่เอาเราว่าเพื่อนชานก็ค่อยบ่เอาแม่เอ้ย
อาๆ
รถลางก็แล้วแต่เจ้า
อา
แล้วแต่เจ้าก็ไอ้พ่อ แล้วแม่บ่ได้ขายเด้เขาว่าไพ่ใดก็เจ้าได้เองว่านี่ค่อยบอก คู่มือแม่บอกแม่ชอนนะ
อา
แม่ตบให้เชื่อตบให้ชงแล้วเราเหยียบชะไคตม แล้วเราว่าแม่ เจ้าบ่ตบให้คอยเชื่อบ่ตบให้คอยชงโอ้ย สิว่าในเลิกพอเบ้ยเขาตบแล้วชงเชื่อเจ้าก็ได้ เขาก็บ่ได้เลือกว่าโอ้ผู้นั้นของผัวผู้นี้ของลูกเขาตบชะมือ
อา
แล้วเราว่าทุกอปิเราอยากว่า คันว่าพ่อก็พ่อนาก็บอกแพง อันนี้พา อัน เจบุญชื่อให้หันก็จักมันไปทิมอยู่ก็เลย บ่เห็น พาดุงหนึ่งหั่นนะ แต่เราอยู่ตำบิดผู้เดียวหั่นนะ บ่เห็น
ก็หลายๆอย่างอยู่ที่เสียไปก็
โดย
หัด คือว่าแหละเฮ็ดเนาะแบบ
เฮ็ดคือบ่อยากได้นี่นะ มาอ้ายบอกน้องเอ้ยเจ้าอยู่นี่เวลาเขาไปชงแปนชงไอ้ช่างเจ้าฮับเอาโลด มันบ่ได้อยู่มีแต่พ่อกับแม่วุ่นๆอยากได้
อื ม
ละว่าแล้วแต่ละว่า ขณะนั้นมาเจ้าจ้างให้ช่างมันเถียงอันมาอายบ้านนี่
อืมๆ
แต่เรื่องเขาจ้างเขาจ้างอยู่แล้วเขาให้ฮับเอาที่ตัวได้เขาชงให้เจ้า นี่ว่า
สรุปแล้วก็คือเพิ่นบ่ต้องการหยังเนาะ
โดย
บ่ต้องการหยังก็แบบคล้ายๆแบบ คือว่าคน <coughs> ไปเพแบบ
เพแล้วเพแล้วค่อยเบิ่งหันเพแล้ว
อืม ไปมาลำมาลอยแล้วมันบ่ต้องการหยังเนาะ
มันบ่คิดอยากได้ช่าง
มีแล้วกินบ่มีแล้วบ่กินนะ
ล่ะ
อืม
คนแบบนี้บ่อยากได้หยังเลย
หันมีกะหันคือเฮาว่ากินกะมันดุ
ตรงๆ
เฮาเวลาบ่กินมันบ่ได้กินมันก็นอน
อืม
นั่นน่ะ แม่สิเว้ากะผิดหูมันอีกแม่บอกกะผิดหูมันอีก
อืม
มีแต่คอยว่าลูกเอ้ยไผอยากได้ก็มาเจ้าได้ พ่อกับแม่มื้อใดกับพ่อแม่มันเฒ่าแล้ว หากินแน่แม่บอก แม่นึ่งข้าวนึ่งน้ำเฮ็ดกินในช่างอันนี้เจ้ากะล่างเอาไว้ถ้วย แม่ก็เฒ่าแล้วขวาไตขวาเนื้อเนาะมันจะเป็นวิชลวินนะ เราบ่ช่วยช่วยช่วยอยู่กับกระต่อใหม่
เมื่อคืนนี่มาอยู่เนาะ
มาหน่อยนึง
เออ
นั่งหน่อยนึงจกกินข้าวช่องคำละไป
ไปต่อ
ไปต่ออยู่พุ่นละ
ไปกับเท่าปานนี้
โอ
ไปเท่าปานนี้
บ่เห็นเลย
้
ละบ่เห็น
แสดงว่าติดหมู่ติดคู่ไปแล้วเนาะ
แม่น
ต่อไปก็โชคชะตาอนาคตจักสิเป็นจั่งใดเนาะ
โดย
บ่ฮู้
เราว่า
อืม
คอยบ่อยู่ในนี้คอยสิไปหายืนตามโคกตามป่าตามเครือไม้เครือเต่าก็แล้วแต่เราอ่ะ
เราเว้าหั้นใดสิไปอยู่แบบเก่าแล้วบ่ โอ
ไผ้เฮ็ดก็เจ้าเฮ็ดเอาเองลูกเอ้ยมันแม่นแม่เฮ็ด
สิไปอยู่ตามป่าตามดงคือเก่า
คือแม่เนี่ยเขาท้ายแม่นี่ก็แม่บ่ได้อลงกรเจ้าลงกรก็ให้เจ้าเป็นพ่อค่อยว่า คอยอย่าพึ่งอาชัยเพ้อพึ่งอาชัยเจ้าหันแล้วว่ะ บ่พังตอบแม่บ่ตอบไปอย่างเดียว
อืม
แล้วกำยาถามว่าโอ้ยเบยเอ้ยพ่อแม่มาอยู่นำ เฮาดีแล้วว่าดีใจข้อก็บ่ได้ว่าพ่อบ่ได้ว่าแม่ แต่เรื่องปากเราบ่ได้ว่าลูกเอ้ยลายใจเราหั่นเราเปิดเอาขึ้นตู้เทคหั่นจนแม่ก็หัวก็จะเปิดนะ แม่ก็ป่วยแล้วมันนี่พ่อก็ป่วยแล้วเป็นไว้ไข้เราเห็ดใส่
อืม
หั่นเด้ตู้ตัวนั้น
ตู้กับเพแล้ว
ตู้ ก็เราเจาะใช้เอาตัวนี้ไปเจาะใช้
เจาะเอาตัวนี้ใส่แบตนั่นนี่
แล้วก็เปิดเอาขึ้นแล้วมันนี่ตึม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 หมดคืนชอดแจ้งคู่มือ
อืม
แม่หายมันนี่
อืม
แม่ว่าหากเจ้าเฮ็ดแบบนี้แล้วเจ้าบ่อยากเห็นแม่บ่แล้วมันบ่ตอบเด้ลูกเอ้ยมันอยู่เฉยๆนี่ แล้วหาเวลามันกินให้มันงัดอันนั้นงัดรถ งัดจุนั่นคอบ่ให้เฮ็ดคอบ่ ของกระเจ้ามันแม่นของเฮาเองลูกเอ้ย
เออ
เนี่ยว่าง่ายๆนะคำว่ากินแล้วคือว่าบ่ได้นอน
บ่ได้นอนเลยชอดแจ้ง
อืม
จอดแจ้งจังปัง
ปัง
อืม
คือพ่อแม่อันผู้อยากนอนก็รำคาญ
หันได้ รำคาญ
เออ
ว่ารำคาญเนาะ
มันเห็ดทึกๆนึกนอง
แม่ชะเนอมดวานนี้ก็แม่ลงแม่ชะเนอมด
เออเออ
ก็บอกกระบังก็ค่อยเฮาเขาเห็นมดค่อยเมื่อยอำแล้วลูกเอ้ย
เออ
เงินเขาให้แม่ชื่อบักพริกชื่อเป็นหน่วยช่างมันยั่วเอาเทื่อน้อยเดียวเทื่อเช้าเทื่อชิบ
เบิดเนาะ
มด
อืม
ว่ามันชื่อยาสูบก็บ่เห็นว่ามันชื่อเครื่องกินก็บ่เห็นมาไปถามแม่กินได้ช่างแม่
อืม
เฮาสิกินได้ช่างมีแต่น้ำไม้หั่นแหละ แม่ก็บ่มี
อืม
หันว่าพ่อก็จนเป็นไข้จะเป็นอาทิตย์ก็บ่ได้ปะโจมช่อยพอนั่นผู้นี้แล้วก็บ่โจมช่อยแปนบ่ได้นั่ง ไผใดก็เราได้คือว่าให้ลูกได้ก็บอกกันน่ะอำเอาอยู่
ก็สุดท้ายก็ เมื่อยเนาะ
เมื่อย
เมื่อยแล้วก็เลยแบบมานั่น
เมื่อยละเปยออก อันนี้เฮาว่ารถอันใดตีนมันก็มุนหมด
อืม
มาจักลูกบอกลูกบีแตกหมด
โอ
มัน้เฮ็ดอวบยวบว่านี่จนแม่หาย แม่บักตายอยู่นี่
เออ
ลูกเอ้ยเจ้าเฮ็ดไอ้ช่างแบบนี้นี่แหละเจ้าบ่พังพ่อบ่พังแม่ พ่อแม่บอกหันเจ้าบ่พังเจ้าไปเฮ็ดคนอื่นนั้นเฮ็ดดีใช่คนอื่นพ่อแม่เจ้าบ่ได้บอกพ่อแม่ว่าคอยสิไปพุ่นไปพี่ก็เราบ่ได้บอกเลย
ก็ ต่อไปก็ จักว่าสิเป็นคือ สาวไวอีกบ่จัก
จักอันนี้เขามาหาไปเขามาให้จับอีกหลด
เออเออ
คอยชาไว้เฮ็ดหน้าลูกเอ้ย มันบ่เฮ็ดกะยาพ่อแม่สิเฮ็ด
อ่าเจ้าก็เอาไว้ไปแหละ
โดย
คือเฮือนชานนี่คือกัน
เฮือนชานคือกันคอยให้นอนก็ตบหั่นนะ
เออ
อยู่นี่คอยมาให้ขึ้นมันเฮ็ดสกปรก
เออ
มื้อนั้นเหี่ยวนี่ แม่หด คุดเบิ่งคนบางใหญ่บักเตให้แม่หดเหี่ยวหดอันนั้นอยู่นี่เนาะหดขี้เถอ แม่คั่วคู่มือคู่มือจนสิตายแล้ว
อืม อืมอืม
เหี่ยวก็เหี่ยวมันแม่เฮ็ดคอกไก่คอกเป็ดนั่นแหละ
อืม
เฮ็ดไอ้ช่างแบบนั้น เฮาก็พอลงเหี่ยวแน่โตใหญ่แล้วมันมาว่าเล็กน้อยให้แม่คั่ว
อ่าแม่นแม่น
เป็นผ้าห่มเป็นไอ้ช่างหันแม่พับเอาไว้แล้วลงเยียบเอาขี้ดินนี่เหยียบชัย
เออ
แม่ฉันตบคู่มือ
เป็นไปสิเนาะ
ฮะ
คือว่าหนักอีหลีช่วงนี้เนาะ
นัก
คิดว่าสิหนักต่อไปเรื่อยๆ
เออไปแล้วไปแล้ว
ไปเฮ้ย
ปลา
ปลาอยู่กันแล้ว ปลาคอน้อย บีบหัวมันแน่ เพราะแม่ก็พอบ่ได้กินในช่างไปหาชะปลา กินแต่น้ำไม้ของมือแม่ก็ป่วยแม่ก็พ่อก็ป่วย
อืม อืม
ไม่กินในช่างอยู่ มื้อนั้นไปขุดจิรอได้ชิปโตมา พาช่างปนแจวกิน มาแม่นว่ากระเบาะบ่ให้เงินกระเบาะก็ยังชี้เบิ่งอยู่กระเบาะว่าเช่นเลย อาหารเอาไว้น้ำลาวมื้อนั้นแช่นหา ไปชื่อน้ำแข็งหันได้บ่4,000 กีบเอาไปชื่อน้ำแข็งนอกจากนั้นจักมันเอาไปกันเลย
อืม
หมด แล้วไปลักน้ำมันชั่วโมงอัน อีกอาแก้วอีก
ไปลักบ่
ฮะ กะลักแล้วก็คือลักเขาจอดเอาไว้รถนะหันไปเป่งเอาหันเด็กกระปุกน้อยก็ยังหันเด็ก หันเด็ก
เอาจื้อมันหอยตีน
หอยตีนเราบ่ได้ใช้เกิบหั่นน่ะ
อืม
เราไปลัก
ไปสิบ่มีแพ้
แล้วหันบอกว่าโอ๊ยอายว่าคอยสิไปพุ่นคอยสิไปพี่ก็บอกก็ยังสิชื่อให้น้ำมัน
มีแต่มัน
อันนี้ชื่อใช้น้ำมันคือแต่เช้าเนาะเราชื่อใช้30,000ก็ขับเลาะลินในบ้านขับเลาะ
ไปแก่ไม้ให้หมู่สลาลา
อันนี้ไปแกนลักหัวให้
อืม
จนเพก็ซื่อ
เขาเจ้า จนรถนี่เพ่
อืม
จนปีนบ้านนี่ เขาเบิ่งหันปีนจน ปะตอน้ำหันออกมาเฮาใช้น้ำหันจนยังหักแล้ว
อืม
มันรุดลงแบบนี้ แม่จนเมื่อยวะพ่อจนเมื่อนั่นพ่อก็ว่า หันเข้าแปลงอันนี้เรามาให้บ่ต้องผู้จับเอง
อืม
พอสิจับเองพอสิเบิ่งเองกับแม่
อืมแม่นแล้ว
แม่โมมีเฮาได้รถในช้ำเฮาได้ทงนาชิบทงลูกเอ้ย
อืม
มีผู้ปะนาหางดาเฮือให้หนึ่งช่องให้เฮาไปไทยกิน
อืม
สองผู้เมียดำกินเขาว่าเฮ้ยเอ้ย หันว่าสิพึ่งอาชัยอยู่บ้านพัวอยู่พุ่น ดิ้นดอนทอนยาก็บ่มี อยู่ไปลาลานี่
อืม
หากินแต่เป็นวันๆนี่นะ ได้ชำได้ก็ชื่อกินข้าวกระปุกกระป๋องหั่นละก็เจ้าขายหั่นน่ะซื้อกินไป
อืม
แม่ว่าสิเมื่อพึ่งลูกลูกก็เฮ็ดใช้แบบนี้ลูกก็เป็นบ้าเป็นหวะเป็นไงวะ นางใบก็ ฮอดพัวแล้วว่ะ
ฮอดแล้วฮอดผัวแล้ว
ฮอดวานนี่ โดยฮอดวานนี้
อืม
ผัวหันไปเอา
เออ
ฮอดวานนี้คนได้ยินเขาโลด เราว่าสาธุให้ลูกกู ผู้ดีมีหูบค่อยนบเอา มันเป็นบาแล้วให้มันเฉามันดี ผัวหันห้ามเอา
จักสิเซาหรือว่าจั่งใดก็บ่แน่เนาะ
บ่หันว่ามียาให้กินให้มันเฉา
อืม
ก็สิขายอยู่เบิ่งผม
ละไข่อยู่มันเว้าก็มีเป็นปกติอยู่
เบิ่งเพิ่น
มันเว้าในโทรศัพท์
สาเบิ่งในคลิป
อืม
มีแต่เอิ้นผัวละผัวหันอยู่ห้อยทาน
คือจั่งว่า
ห้อยทาน
ไปเข้า ไปเข้าเมียบ่าวโอลิ
โดย
<laughs>
เขาก็เป็นนำเขาเฮ้ย เป็นน้ำมันยา
ไปเข้าว่าออกปากว่าผู้ใดไผ บ่สบายหรือว่าคนผู้ที่มีวิชานั้นขายหน้าซะแล้วเนาะ
คายหน้าคายตา
อา
ผู้เฮ็ดมันเป็นบาเป็นมะหั่นแหละ
อา ผู้เฮ็ดนั่นน่ะเนาะ
โดย แล้วแต่เรื่องปอบนี่เราบ่ได้เป็นดอก
อาๆบ่ได้เรียนไสดอกเนาะ
โดยด้วยเขาเอาลงนามันละผู้หมอหันเฮ็ดมันละมัน
เออเฮ็ดแม่น
คายหน้าคายตามันให้ออกปากมันนั่นแบบนี้ให้เขาไล่ให้มันนี่หั่นน่ะ
อืม
แล้วเราเนี่ยเราบ่นี้เราเอาเมื่อกี้นี้เราก็ค่อยบ่นี้เราว่าเขาอยู่นำพวกค่อยผัวค่อยห้ามเอาแล้วเขาอยู่นี่นี่ตายก็อยู่นี่ แล้วก็ จุอันผู้ประไทยคลิปอันว่าเป็นในช่างบาทอันนี้บ่จักเราว่าเขาก็บ่จัก บาทนั่นนี่นะ
อืม
เราว่าเขาก็บ่จัก ผัวเจ้าตีบ่บ่ เราว่าไว้สิเขาบ่ได้ตี
อืม ไปอยู่นำผัวแหล้วเนาะ ก็โอเคละเนาะให้เราอยู่ของเก่าแล้ว อาเนาะพี่น้อง
โอ้ยว่า
แต่เรื่องราวเฮือนเพิ่น
ทุได้ชำนี้ขอกระนบมือเอาลูกเอ้ย
เพิ่นว่าสิช่วยชั้นนี้ได้บัดนี้เนาะ
โดย
ก็มีแต่ว่ามุงแล้วก็เฮ็ดบันไดแล้วก็จบ
โดย โดยละหัน
ก็เป็นเฮือนแบบ
คือหาว่าพ่อแม่ใดช่างพ่อแม่คอยเฮ็ดไปเฮ็ดไปในนี้
อาๆ มีแต่เพิ่นสิมุงให้แล้วก็นั่นนี่หั้นแหละเนาะ
โดย
มีคันไดแล้วก็เพิ่นเฮ็ดลูกติ้งให้มุ้งแล้วก็เพิ่นสิเอาปูนมาเทเสานี้ให้อีก
เออ
เทเช้านี้เช้า
เออ
แล้วก็บ่ได้เทคานนะเท
นั้น
แบบ
ปูนใส่
เท
เทพื้นบ่หรือว่าเทเฉพาะเสานี่
เทเฉพาะเสาแต่ละเสา
ขุดเอาออกขี้ดินนี่ขุดเอาออกแล้วก็สิเทเอา
อืม เพราะมันตื้นเนาะ
โดย แม่จนอุกว่า
ให้มันแน่นเพิ่นว่า
อืม
แน่นมาแน่นกะหันเฮามีเงินมีคำเฮา
ก็คือแบบนี้เนาะพี่น้อง คือตอนแรกนะ สั่งเสามานะเพื่อถมดิน50เซนเพราะว่าเสานี่3เมตร 5และพังลง50เซนแล้วทีนี้ล่ะเหลือ3เมตรมันก็จะบ่สูงมานี่แต่ว่าผู้ที่มาเฮ็ดผัด
โดย ฮะ โดย นี่น่ะ
ไปแปะเอาซื่อๆ
เขาขุดตื่นๆโดย
เออแปะเอาซื่อๆได้นี่
เขาไปเอาแต่เนี่ยดินชะนี่เขาขุดชะนี่
อา เอาแหละ
ตัวนี้ก็อย่าเลิกตัวนั้นก็เลิก ตัวนั้นก็เลิกแน่
อันนั้นเฮ็ดทั้งตีน
ตัวนี้ก็เลิกอันนั้นจนเห็นไม่ตี
เลิกแล้วตอนนั้นมันนูนเด้เพิ่นจะระดับน้ำ
โดย
แต่ว่าบ่เอาลง50เซนปกติพี่เอาลงพี่
โดยแม่น
พี่ คืออยู่ของพี่ละคานมันพี่
โดย
มันก็สิเตี้ยลงอีกประมาณ3เมตร
มันก็สิพอดีงามเนาะ
อันนี้สูง
อันนี้พัดลมแล้วแม่มาหานอนนะแม่บ่เคยได้ลูกเอ้ยเขาว่าตรงๆค่อยปก
ย้านเนาะ ถ้าอยากให้ดีนะสมมุติว่าเพิ่นเฮ็ดให้เนาะ
โดย
เทพื้นอ้อมมันนี่ก็ให้คะแนนอันนี้เพิ่นสิเฮ็ดให้เฉพาะนี่เนาะ
โดย โดย
เลย
ก็ถือว่าโอเคล่ะ
ได้ส่ำนี้ก็
อา
ได้ชำนี้ละชาถูกลูกเอ้ยค่อยนบ
ดีแล้ว
โดย
เอาอ่ะ นะก็บอกกัญญาบ่ได้ทิมก็บอกบังไอ้ลีลอนะก็บอกจนสิตายกับหมู่เจ้าบ่ได้ทิมบ่ค่อยได้
แม่นๆ อา
หันหมู่เจ้าทิมแล้วบ่ค่อยบ่ได้ชำนี้ ลานี่หมู่เจ้าเฮ็ดให้ละชาธุให้หมู่เจ้าบุญเจ้ามี
ห้องน้ำเป็นได้ซะเพิ่น
จัก
จังว่า
เอา
ก็สิอาจจะไว้นี่ก่อนเนาะ
โดย
บ่ได้ยินสร้างบัวเพิ่นเว้าหยัง
บ่ได้ยินอะไร
อืม
เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ถามอันเพิ่นผู้ใหญ่
จักเราสิเฮ็ดจักเราสิบ่เฮ็ดบ่จัก
บางทีเพิ่นอยากเพิ่นก็อาจจะช่วยในอนาคตก็มีได้
โด
คือแบบคือน้องเบยเป็นไปซี้เนาะซุมเจ้าอยู่บางทีเพิ่นก็สิเฮ็ดให้ซุมเจ้าก็มี
โดยน้อยก็ย่านะลูกเอ้ยเขาบ่ได้ว่าอยากได้ใหญ่ชามาแก้วน้อยก็ย่าบ่ค่อย
อา อืม
บ่ได้หลายคนช่องผู้เมีย
โดย
กับชามกับพ่อเบยหันว่ามันอยู่นำหันมันมาอยู่คือมันเว้าหันก็แล้วแต่มันลูก
ก็แล้วแต่เนาะ
เออ
แต่ว่าสิ่งของนี่บ่ให้เฮ็ดนั่นนี่เนาะ
หื
บ่
มบ่ค่อยบ่เฮ็ดบ่ค่อยบ่เฮ็ด
อืม ก็คือถ้าอยากมาอยู่ก็มาอยู่ได้อิหยังประมาณนี้
โดยหันว่าลูกมา แต่อันนั้นคือหาว่าเขาอยู่บ่ได้ทางพุ่นเขามาในนี่ก็ให้เขาเบิ่งในนี่ละบ่ให้ขาย
อืม
ของเขาเจ้าช่วยบ่ให้ขายลูกเอ้ยมาเจ้าสิอยู่ก็อยู่มาเจ้าบ่อยากอยู่ล่ะก็แล้วแต่
อืม
เฮาก็ว่าไว้นี่ จักว่าน้องใดซำนี่ แล้วน้องมันมาอยู่แล้ว คือมันว่าว่าน่ะพอบ่อยู่บ่อยู่ก็แล้วแต่
อืมเพิ่นเว้าแล้วเนาะ
มาแม่นว่าเฮาไหลเนาะเฮาบ่ได้ไหล
อืม
เฮาให้อยู่นำเดียวในนี้ว่าลูกเอ้ย เป็นอะไรก็เฮาบุกบืนเอาในนี้ก็มันบ่พังมันอยากไปแบบนี้ไปไล่หล่นจึมันว่าพ่อแม่นี่สิไล่หล่น
อืมอืม
แม่มาอยู่นำก็จน แต่พุ่นมาเขาเฮ็ดให้ครบได้ให้คอยใหญ่แต่นี่แล้วคอยยังปะบ่ได้ลูก
อืม
พ่อบ้านมาให้ปะก็เถินว่ามันอยู่ผู้เดียวหั่นน่ะ เอายังคิดลูกว่าเอาพ่อมันเอ้ยเฮาบืนเอาบืนให้ลูกได้เออเราเอา เป็นได้ก็เฮาก็บืนผู้นี้ว่า
จนมาฮอดเกือบจะครึ่งเกือบจะสำเร็จเนาะ
โดย
เกิดเรื่องจั่งซี้
หันว่าพ่อบ่ได้มาแม่บ่ได้มาเช้าอันนี้ยังเอ็กเล็กนะฮัน
<laughs>
ลีมันเว้า
อืม
อันนี้น่ะพ่อจุนี่ล่ะ มันเว้าว่าโอ้เอาลงเพชรเอาลงลายพอเบยแต่ก่อนก็ยังบ่ได้ล่ะ เขาก็ยังเฮ็ดให้หั่นเด้เขายังคิด มันบ่มี
ก็ย้อนว่าประพฤติมันไปซิแล้วจังบ่ได้หยัง
พัดคุม
อืมแม่นๆประพฤติ
แม่ก็ยังบ่เชื่อแต่กี้พ่อก็ยังบ่เชื่อพัดเห็นเองคือกูมือ
แต่ก่อนน่ะบ่โอ
โดย
้
แม่ยังว่าหมู่เว้าเอาเอง
อาพอมาเห็นกับตาเนาะบัดนี้
ไป โดยนี่เห็นเขาว่าโว้ยพ่อเบยหันพอดีมีรูปเราได้เขาว่าเป็นคนแล้วได้
อา
อัน มาอายหันว่าชมคอยสาธุแล้วว่าเขาเล่มลูกได้
อา อาๆ
ทางแม่ก็ได้ผู้อยู่บ้านนั้นก็ อายไปเอาหันช่องเถื่อสามเถื่อ
เอาโอเคเนาะบัดนี้ก็
โดย
สิขอตัวลำลาก่อนนะพี่น้องซึ่งก็ได้รู้เรื่องราวแล้วประมาณนี้นะพี่น้องถ้าเพิ่นอยากมาอยู่ก็มาอยู่เนาะ
โดย โดย
ถ้าเพิ่นอยากไปก็ไปแต่ว่าสิ่งของนี่ก็
โดย
ห้ามแตะต้องเนาะ
ห้ามแต่ต้องแล้วบ่ให้เพิ่น
อืม
มาให้เตะตอง
บายเลย
อืมห้ามแตะต้อง
บ่ค่อยสิเบิ่งเองหันว่าโอ้ผู้นั้นเชียตัวนี้เชียรถอยู่นำคอยบ่ค่อยมาให้เชีย
อาๆๆ
บ่ค่อยสิแป้งแต่ละปีไถนาแล้วลมค่อยสิล้างเอาไว้
อืม
ตัวใดนดมันเชียแล้วบ่ค่อยสิชื่อใช้บ่มีก็บ่ค่อยหาช่องเท่า
อืมๆๆ
บ่ค่อยหาเอาบิดใช้นดนั่นบ่ค่อยบ่ให้เป็นดอกแบบนี้หึบ่ค่อยบ่ให้เป็น
อืมๆ
พอโจนี่คนสิได้ซ้ำคนอยากได้เนาะมันสิได้เราอะ
โดย เอาโอเคนะพี่น้องเดี๋ยวก่อนล่ำลาไปเบิ่งรถอีแตนก่อน
เบิ่งกระมุนจะโจมเบิ่งหัวมาหั่นลูก
เห็ดปีนนะพี่น้องเนาะ เห็ดรถปีนอันนี้ น้ำมันมีบ่ตอนนี้
น้ำมันมีคือบ่หลาย
โอ
มันเหี่ยหมด้เลยนี่ สภาพมัน อันนี้ ก็ ลูกยางก็มันนี่ก็ออกหมดยังเหลือแต่ตัวนี้ตัวเดียวนี่
โอ
เอาเวลาหั่นตัวนี้ออกบ่อันนี้สิหักตัวนี้
้ อืม
แล้ว ก็ออกมาเลยนี่
แม่จนให้หวาน
ใช่ฮะ
โอ้
สภาพมันบ่ได้เป็นอย่างนี้เลยหมุนหมด
แสดงว่าหมุนไปแล้วเพิ่นประกอบเข้าซื่อๆเนาะ
โดย
ประกอบเพราะมันคือ
รถมันปีนเด้
ว่าลูกยางขาดหมดเลย
เออ
มีแต่ ไปแปลงตัวนี้แหละกับ
แล้วเขาเอาเชือกมัดเอาไว้หวานนี้
ตัวนี้แหละ น้ำมันก็บ่หลายดอก
โอเค
น้ำมันมันออก
โอเค เอาเนาะพี่น้องก็หมุนเบิด ว้าว อุกใจครับเนาะพี่น้อง
ตีนอันนี้ตีนหน้าตีนหลัง สรุปหมดแล้วตีนหลัง
เอาเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็บ่พรก็มาอัปเดตอะไรกันหน่อยเนาะพี่น้อง ก็สิได้ขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนบัดนี้